ว้าวว้าวทำเล่น
โอ้โหร้อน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 
เล่นร้อน
โอ้มาคนไข้มาแล้วค่ะทำยังไงต่อคะ
ดูบดูบดูบ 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 สวัสดีค่ะพี่วันนี้พี่มาพา บอกแม่
อันนั้น จ้าทำอะไรอะคะ
Let's go. Please. เอาออกเลย เอาที่เจ็ด มามาจ้ะก็เล่นเยอะมากเลยจ้าว้าวว้าว
ค่ะ
3 ขวบเหรอนี่ของพี่4 ขวบเราเอาแบบ Duplo ไหมคะ
เอากลับไหมเอาไหมอันนี้ไหม
ไม่ เอา
โอเคเอาเลย
อันนี้นะคะโอเค
ขอบคุณค่ะไปรอพี่เลย นั่งเลยค่ะ
ไม่มีโดดเล่น
นั่งข้างในเลย นี่นะนี่ เสร็จหรือยังคะ มาดูหน่อย หู นี่เขาอยู่ตรงนี้ไงคะ เขาอยู่ตรงนี้
อันนี้ไว้ตัวไหน
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมโอ้โห
ไว้ตัวไหน อันนี้ไว้ตัวไหน
ไว้ตรงพื้นเลยค่ะนี่
อันนี้ล่ะ
ใช่ไว้ตรงนี้เลยตรงไหนก็ได้
อันนี้ มีโดดเล่นอีก ทำเล่นทำเล่น ทำเล่นอีกแล้ว
อุ้ยคนป่วยมาค่ะ คนป่วยมาค่ะ โอ้โหยาเยอะมากเลย นี่ คุณหมอคะอันนี้คุณหมอหรือคนไข้คะ
คุณหมอ
คุณหมอเหรอคะ
อยากจะหา
โอ้โห อยากกินซูชิอยู่พอดีเลย
โอเค
นี่ขายซูชิเหรอคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ทาโกยากิโอ้โห อยากกินอันนี้จังเลยค่ะข้าวปั้นนะคะไม่มีเชฟทำให้เลยค่ะ โอ้โหร้อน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 
ร้อน ทำดี
กินได้ไหม
ไม่ได้
เอา กินไม่ได้แล้วซื้อไปทำไมอ่ะกินไม่ได้ไม่ซื้อนะ
ไปแล้วอันนี้ด้วย
เฮ้ยไอ้นี่มันขนมจีบต้องไปไว้บนจานค่ะ ต้องไปใส่จาน
ไม่แค่ปากค่ะไม่เป็นไรเอาหนูบัตรที่เหลือ ที่เหลือ
มาคนไข้มาแล้วค่ะทำยังไงต่อคะ
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันแบตเตอรี่ยน
โอ้
อันนั้นมันที่โกนขนของสุนัขหรือเปล่าคะ ฮะ
อันนี้อะไร
โอ้โหอันนี้ที่เป่าขนเลยนั่นน่ะ
จะตรวจให้ตัวได้ เดี๋ยวแล้ว
อาบน้ำค่ะเขาจะอาบน้ำให้คนไข้ อันไหน
ถ้าบอก
สระผมด้วย
เดี๋ยวใส่
โอ้ยโหใส่แชมพู จักรแล้หน่อย
รับไม่ได้หรอกฉันนั้นรับไม่ได้จริงๆ
ถูถูถู
เดี๋ยวจะตัวหาเจอแล้ว
โทรหาใครคะ
ตัวหาตัวได้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเอาเข้าไปจริงเลย นี่ให้อาหารนกให้อาหารนก
อาม่า
เอาไว้ตรงนี้ไหมคะ
ไม่เอา
เล่นยังไงคะ
ก็ได้
มา โอ้โห
ดูได้
อย่างเงี้ยเหรอ
มีให้ ทำได้ครับ
เล่นแล้วต้องเก็บด้วยนะคะ อันนี้เล่นเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเอายกไปเก็บเข้าที่เดิมค่ะ
ดูกัน
ซื้อดอกไม้ใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไร
สี อะไร
นี่นะคะ การ์เด้นเจ๊พิชชี่มานี่
น้องก็ค่ะค่ะสีน้ำค่ะสีแดงค่ะ สีพอพ่อค่ะ เยลโล่ค่ะ สี พิงค์ค่ะ
พิงพิงขายอะไรอยู่คะ
สายไอติม
ขอไอติมแท่งหนึ่งค่ะ
เอาตัว
มี10 บาทพอไหมเนี่ย
เอาก็ไหนเลย
ทำไงคะเอาไปทำอะไรคะเอาไปทำอะไรที่หลังคา
เอา เงิน
นี่นะคะ พอเข้ามาปุ๊บนะ ก็จะมีร้านดอกไม้ ขายอยู่ข้างทาง ตรงนี้ก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีแคชเชียร์ขายของ เลื่อนได้ด้วยนะพี่จี้หมุนแคชเชียร์ให้มาม่าดูหน่อย
หนึ่งก็เป็น
หมุนได้ใช่ไหม
ได้
หมุนเลื่อนได้นะ ดูสิ มีขายถั่วด้วย มีพริก มีกระเทียม โอ้โห ดูแต่ละอย่างสิ โอ้โห นี่มันตลาดนี่นา คนขายไปไหนแล้วนะ ไม่เห็นคนขายเลย มีเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ มีขนมจีบซาลาเปา
เราจะเอาจะ
ฝั่งนี้มีค่ะ อาหารอิตาเลียนค่ะ สเต็ก อาหารฝรั่งก็มีนะคะ สเต็กแฮมไส้กรอก
เปิดได้ได้ไหม
นี่ ระวังระวังลงเตาย่าง ร้อนนะคะ อุ้ย เอามือจับเลยเหรอ
อันนี้ก็ไว้
อันนี้ขนมหวานก็มีนะ ขอมากะลองค่ะ
ไม่ ได้แค่เราได้
ขอมากะลอง1ชิ้น ไหนมีใครรู้จักมากะลองบ้างไหมนะ
โอเคค่ะมากัน
เอ้ยนี่มากะลองสีอะไรคะ
ไม่ไร
สีอะไรคะ อันนี้สีอะไร
สี
yellow
เยลโล่
อันนี้สี pink
พิงค์
blue
บู
purple
โบโบ
ยังอีกอันนึง
เลมอน
green
ดี
Last one last one
โอลิ
orange
ไก่
ขายค่ะ ขายค่ะ ขายนะคะ ไม่ได้แจกฟรีนะคะ โอ้ยหิวน้ำจังเลยค่ะ
อยากการเยี่ยมโดด
อุ้ยเอาแบบนี้เลยน้ำบลูเบอร์รี่
แต่ตอนหวังให้ไหม
อยากกินน้ำบลูเบอร์รี่
น้อง ให้ เอ้ย ไม่ต้องด่าด้วย
อันนี้ให้ชิมเหรอคะ อร่อย อร่อย
อร่อยวะ
เอาขอผลไม้รวมค่ะ
มันบิดเบี้ยวนะเอาช่วย เอานี้ เอานี้เอานี้ เอาอันนี้ แล้วก็ เอา ไอติม
ว้าว ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว ดูซิน้องพิต้าทำอะไรให้หม่าม่าบ้างเนี่ย อันนี้ เป็น watermelon ใช่ไหม อันนี้เป็น pineapple นี่ อันนี้เป็น กีวี
ยุย
ใช่ไหม
ยุย
แล้วก็มี
ถ้าเราไว้ก็นี้
banana กับ oranges ใช่ไหมคะ
กินเลย
คลิปนี้นะคะน้องพิชชี่พิต้าไม่ได้ให้ดูอย่างเดียวนะคะ เรามีกิจกรรมมาแจกฟรีกันด้วยค่ะ เรามีของรางวัลให้เล่นฟรี10 ชั่วโมงจำนวน4รางวัลกันไปเลยนะคะ พิชชี่พิต้าสนุกกันมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากสนุกกันแบบนี้ ตามมาได้ที่
Block&Play
เชียงใหม่เส้นมหิดลตรงนี้นี่เองนะคะ ฝากเพื่อนๆก
กดไลค์กดแชร์กด
ด
subscribe เป็นกำลังใจให้บินดี้บินได้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายร่วมสนุกกันมาเยอะๆเลยนะคะ